สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองช่องทางนะคะ วันนี้ทดลองไลฟ์ทั้งสองช่องทางคือทั้ง Facebook และก็ YouTube YouTube นี่ KruSao มาไลฟ์เป็นครั้งแรกนะคะ ส่วนใน Facebook นี่เคยไลฟ์มาแล้ว แต่ว่าเวลาที่ไลฟ์ครั้งก่อนๆจะเป็นไลฟ์การสอนเต้น แต่วันนี้เราจะมาไลฟ์พูดคุยกันค่ะ เพราะฉะนั้นเวลา KruSao พูดอาจจะบางครั้งมองทาง Facebook บางครั้งมองทาง YouTube นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ค่ะ หัวข้อวันนี้ก็คือจะมาตอบคำถามว่าคำว่าบาร์ในลีลาศคืออะไร บาร์ในที่นี้หมายถึงการนับบาร์ในจังหวะดนตรีนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามานิดนึง แล้วเรามาพูดคุยกันค่ะ วันนี้ไลฟ์ทั้งสองช่องทาง เสียงได้ยินชัดเจนดีไหมคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook KruSao จะมองสลับไปสลับมานะคะ สลับไปสลับมา เพราะว่าปกติเขา ถ้าหากว่าเขาไลฟ์กัน2ช่องทางคือ Facebook ด้วย YouTube ด้วยเขาจะไลฟ์กันในคอม พอไลฟ์กันในคอมเขาก็มีกล้องเดียว และใช้โปรแกรมไลฟ์สดผ่าน2ช่องทางได้แต่ KruSao ง่ายกว่านั้น ใช้มือถือ2เครื่องค่ะ ใช้มือถือของ2เครื่อง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องบาร์ในลีลาศนะคะคำว่าบาร์มีคนถามมาเวลาที่ KruSao ทำคลิปแล้วบอกว่าทำนิวยอร์ก3บาร์ทำ hand to hand 3บาร์บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าคำที่ KruSao พูดว่าบาร์คืออะไร บาร์คือห้องดนตรีนะคะ ถ้าหากว่าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าบาร์คือห้องดนตรี อย่างในจังหวะช้าๆ1บาร์ก็จะมี4 beat นะ คือถ้าหากว่าช้าๆเราจะนับ two three four and one คือ1บาร์หรือ2 3 4และ1คือ1บาร์นะคะ จังหวะรัมบ้าหรือคิวบารัมบ้าก็2 3 4 1ก็คือ1บาร์อย่างวอลก็1 2 3คือ1บาร์ตรงนี้เราเรียกว่าบาร์ค่ะ ของดนตรี บาร์คือห้องของดนตรีในลีลาศนี่จะมีที่เป็นมาตรฐานก็จะมี standard หรือเราเรียกว่า ballroom หรือ standard และก็ Latin American standard ก็จะมี5จังหวะ ลาตินอเมริกันก็จะมี5จังหวะ ใน standard ก็จะมี waltz tango slow foxtrot Venice waltz quick step นะคะ ถ้าในลาตินก็จะมีรัมบ้า ชาชา แซมบ้า พาโซโดเบลแล้วก็ไจฟ์แล้วก็ถ้าจังเป็นจังหวะอื่นๆที่เราเต้นกันอยู่ในโซเชียลของเราเราก็จะมีอเมริกันลุมบ้ากัวลาชาตะลุง แล้วก็โซเชียลของต่างประเทศ social dance นะคะก็จะมีพวกบาชาต้าซาลซ่าพวกนี้นะคะแล้วก็มีอื่นๆอีกหลากหลายในการเต้นรำ แบบจับคู่เนี่ยจังหวะมีเยอะมากเลยนะคะ ลีลาศถือว่าเป็นสากลเพราะฉะนั้นดนตรีที่เราใช้ อย่างวอลซ์อย่างเงี้ยนะคะ1 2 3คือ1บาร์อันนี้ไม่ทราบเข้าใจกัน ได้ไหมนะคะ ลองทักทายพูดคุยเข้ามาได้นะคะก็KruSaoไลฟ์ใน YouTube ในครั้งแรกไม่ทราบจะเห็นคอมเมนต์ไหม KruSaoก็จะมองผ่านในมือถือเพราะไลฟ์ด้วยมือถือ ไลฟ์ด้วยมือถือ ตอนนี้ก็มีคนที่เข้ามาดูอยู่ใน YouTube 3 ท่านนะคะเพื่อนๆ ใน Facebook Fanpage Facebook Fanpage นี้ยังไม่เห็นนะคะ บาร์ในจังหวะดนตรีของลีลาศ ก็จะมีความสำคัญ ก็คือเวลาเราเต้นลีลาศเราจะนับ เราทำ figure เพราะว่า figure บาง figure จะประกอบไปด้วย2บาร์บาง figure 1บาร์ เวลาที่KruSaoพูดจะพูดเป็นบาร์ไม่ได้พูดเป็น figure อย่างสมมติว่าทำ fan มี2บาร์ ก็คือ2 3 4และ1 2 3 4และ2เวลาKruSaoนับจะมี2 3 4และ1 2 3 4และ2 2 3 4และ3เพื่อให้1 2 3ตรงนั้นเพื่อให้เรารู้ว่าเราทำไปกี่บาร์แล้วถ้าสมมติว่าเป็น figure เดียวกันซ้ำๆอย่างนิวยอร์ก3บาร์อย่างเงี้ยค่ะก็จะ2 3 4และ1 2 3 4และ2อย่าง ดนตรี ที่เราใช้เต้นลีลาศกันนะคะเขาจะมีจังหวะมาตรฐานของเขาถ้าหากว่า เป็นการแข่งขันเขาก็จะกำหนดจังหวะมาตรฐานมาเลยนะคะว่า อย่างจังหวะวอลซ์จะใช้ ความเร็วกี่บาร์ต่อนาทีเขาจะบอกมาเลยว่ากี่ BPM นะคะคือย่อมาจาก BPM คือ bar per minute ก็คือบาร์ต่อนาทีก็คือ1นาทีเนี่ยเรานับได้กี่บาร์สมมติว่าจังหวะ ช้าๆเราจับเวลาเลยค่ะ1นาที เรานับไปตั้งเวลา1นาทีแล้วนับไป2 3 4และ1 2 3 4และ2 2 3 4และ3 2 3 4และ4นับไปเรื่อยๆจนครบ1นาทีถ้าหากว่าเราได้นับได้30บาร์ก็ใน1นาทีก็แปลว่าอันนั้นแหละค่ะ30 บาร์ต่อ1นาที ยัง เขาจะมีกำหนดนะคะ เขาจะมีกำหนดว่า ใน Standard Waltz ก่อนแล้วกันนะคะ Waltz เนี่ยความเร็วที่เขาใช้เต้นกันก็คือ 28 ถึง 30 บาร์ต่อนาที จะเป็นความเร็วที่เรากำลังเต้นกันได้สนุก แล้วก็เป็นความเร็วที่เขากำหนดเวลาที่เขาใช้แข่งขันด้วย เขาก็วิเคราะห์มาแล้วว่า 28 ถึง 30 บาร์เนี่ยเป็นจังหวะที่เราเต้นได้สนุก แล้วก็ถ้าอย่างแทงโก้ก็จะ 31 ถึง 33 บาร์ต่อนาที slow foxtrot ก็จะ 28 ถึง 30 บาร์ต่อนาที slow foxtrot กับ waltz เนี่ยจะเท่ากันนะคะ แล้วก็ quick step 50 ถึง 52 บาร์ต่อนาที แต่ถ้าเราเต้นแบบโซเชียลก็จะอาจจะแบบเร็วไปนิดนึงสำหรับคนที่เต้นโซเชียล แต่ว่าสำหรับนักแข่งขันเขาจะกำลังดีกำลังสนุกเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแซมบ้าก็ 50-52 บาร์ต่อนาที ชาชา 30-32 บาร์ต่อนาที รัมบ้าหรือ Cuban rumba ก็ 25-27 บาร์ต่อนาทีนะคะ อย่างพาโซโดเบล่ 60-62 บาร์ต่อนาที ไจก็ 42-43 ถึง 44 บาร์ต่อนาที สำหรับนักกีฬาสำหรับการแข่งขันเนี่ย จะความเร็วขนาดเนี้ยใจ แต่ว่าถ้าเราเป็นโซเชียลหรือเป็นผู้สูงอายุก็จะรู้สึกว่ามันเร็วไปนิดนึง ก็ลดลงมาต่ำกว่านั้นได้ค่ะ ใครมีคำถามก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ KruSao ไลฟ์เป็นครั้งแรกทาง YouTube และก็ Facebook พร้อมกัน โดยใช้มือถือ 2 เครื่อง เครื่องหนึ่ง Facebook Fanpage เครื่องหนึ่ง YouTube ไม่ได้ใช้เป็นคอมแบบที่เขาใช้กัน นะคะ อย่าง Waltz กับ Venice Waltz Venice Waltz บางครั้งเราก็เรียกว่า Quick Waltz Quick Waltz กับ Venice Waltz คือจังหวะเดียวกันนะคะ เวลาเขาแข่งขันเขาก็จะเรียกว่า Venice Waltz แต่ว่าเวลาเราไปเต้นในโซเชียลเนี่ย ก็คือ Waltz ที่เร็วขึ้นเราก็เลยเรียกว่า Quick Waltz Waltz หรือ Quick Waltz ก็จะเป็นดนตรี3 beat 3 beat beat คืออะไร beat ก็คือเคาะใน1บาร์1บาร์และอย่าง Waltz 3 beat ก็คือเคาะ1บาร์เคาะ3ครั้ง แล้วเขาก็จะนับ 1 2 3 นะคะ Waltz กับ Venice Waltz เป็นดนตรี3 beat นะคะ ก็ถ้าเป็น Slow Foxtrot Waltz Venice Waltz จะเป็น 3/4 ก็คือดนตรี3 beat ถ้า Slow Foxtrot กับ Quick Step ดนตรี4 beat จะเป็น 4/4 Tango ดนตรี2 beat ก็ 2/4 ที่ตัวหน้าเนี่ยคือ beat 1บาร์เนี่ยจะต้องมีกี่เคาะกี่เคาะอย่างเงี้ยค่ะ เคาะครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าอย่างแซมบ้าก็เป็นดนตรีแซมบ้ากับพาโซเป็นดนตรี2 2/4 2 beat นะคะ แล้วก็ ลัมบ้าชาชา ใจพวกนี้จะเป็นดนตรี4/4ดนตรี4 beat ต่อ1บาร์ หวังว่าคลิปนี้ไลฟ์ครั้งนี้อาจจะทำให้เราได้รู้จักคำว่าบาร์ใน คำว่าบาร์ใน เวลาที่เขาพูดถึงในการใช้ ดนตรีของลีลาศ ถ้าหากว่ามาดูย้อนหลังและมีคำถามอะไรอยากถามหรือว่าอยากให้KruSaoมาไลฟ์สดคุยกันเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะตอนนี้ที่ใครที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ไลฟ์ครั้งแรก โอเค หวังว่าคงจะ มีประโยชน์บ้าง สักเล็กน้อยนะคะจากการไลฟ์ครั้งนี้และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ KruSao Channel และครูเสา KS Dance ลีลาศเพื่อสุขภาพค่ะใน YouTube ชื่อ KruSao Channel และในแฟนเพจ Facebook ครูเสา KS Dance ลีลาศเพื่อสุขภาพค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ